ความแข็งแรงไปไหนหมดกลุ่มนี้ประสาน ทำไมครับ กลุ่มประสานแผ่วอีกแล้วอ่ะไม่ค่อยแน่น แข็งแรงมีฟิลด้วย ฮึบฮึบ ให้ชมฉันสนุกขึ้น สไลด์เท่ๆและ หมด ของกลุ่มนี้วันนั้นอ่ะเงยหน้าขึ้นนิดนึง หน้าตามือ
เออ
เอาอ่ะโอเคเอาตรงนี้ครับเอาตรงนี้ดีดนิ้ว มันอาจจะมีการเปลี่ยน pattern โอ้ยซ้อมแบบเก่าไปก่อน ซ้อมแบบด้านเดิมของตัวเองไปก่อน
ก็คือ ผมร้องแทนโฟมใช่ไหม
ซ้อมด้านเดิมไปก่อน ครูเชื่อว่าครูเปลี่ยนแน่ๆเพราะมันสลับโคนไปครึ่งหนึ่ง
มีบ้างไหมเนี่ย
เมย์ไม่ต้องเต้น อ่ะใครต้องอยู่ฝั่งขวา
มันเดิมหมายถึง ตอนไหนอ่ะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า อันนี้ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนเราควรจะซ้อมสองด้านไว้นะ จริงๆแต่มันเหมือนกันแหละแค่ทำอีกด้านหนึ่งเริ่มก่อนอ่ะมา ยืน diagonal ให้พี่หน่อยครับตัว V ด่วนแล้วด่วนแล้วด่วนแล้วห้า ข้างขวาทำข้างขวาห้า ยืนอย่างนี้ไปก่อนยืนอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวจัดให้ ไป จะคำว่าดาวใช่ไหมจะไปเป็น เดี๋ยวก่อนดีดเรานับยังไงครับนับเขาออกอย่างนี้นะไม่ใช่ลงนะ จะไปเป็นออก ออกเข้าออก อันนี้เอาไม้ประมาณไว้ตรงนี้นะระวังหัวไม้โดนใหญ่อย่าง 5 6 7ไป7ไป
เตะเด็กเลยไหมเนี่ยฮะ
อ๋อซ้ายเหรอ อ๋อได้แล้ว เอ๊ะมันเข้า
อาจมีการเปลี่ยนท่า เดี๋ยวจะทราบตอนก่อนขึ้น5 นาที โอ้โหดูหน้าคิวดูหน้าคิว
หน้าเสียเลยเนี่ย โอ้ โอ้โห
รู้เลยว่าจริง
ของเก่ายังไม่ได้เลย
เดี๋ยวบอกก่อนขึ้นบ่อย ด้านซ้ายทำสิ5
ก็ต้องขวานะ
5 6 7จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า โอเค
ไป
คนที่ค่อนข้างจะได้เรื่อง control ร่างกายได้แล้วขอเอา groove กับ inner
ดูแม็ก
เพิ่มขึ้น
แม็ก inner แรงมาก
แม็ก inner นำก่อนล่างเสมอ นะอย่างภูมาได้แล้วเวได้แล้วให้มันสนุกขึ้นแบบ สบายขึ้นไม่ต้อง fix ท่ามาก
นี่
แม็ก โอเคเอาลองดู5 6 7จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามา แขนแม็กเริ่มเป็นตัวของตัวเองแล้วค่ะ
แล้วเอาไว้ไหนเอาแขน
แขนตั้งไว้ แขน
ไม่แขนไว้ไหนที่เนี่ยครับ
แขนข้างๆแขนข้างๆระวังให้ดีเถอะ คนเขามีของเดี๋ยวรอเขาควบคุมร่างกายได้ก่อนแล้วจะฉุดไม่อยู่ เอามา5 6 7ไปจะไปไม่พร้อมกันเลย5 6 7จะไปเป็น แขนไปไหนสรุปว่าแขนไปไหนกันครับแขนตั้งไว้อยู่นะครับแขนตั้งไว้อยู่ ทึบ ข้างนี้ทำด้านนี้ก่อนด้านไหนก่อน ด้านนี้ทำด้านนี้ก่อน ดิดด้านนี้แล้วกลับด้านนี้ หลัง ลองทำแล้วมองไปหาเพื่อนฝั่งตรงข้ามซิชึบ มองหากันแล้วกัน ฝั่งนู้นก็มองมาฝั่งนี้ เสร็จแล้วฝั่งนี้มองไปที่คนดูเฉียงไปตรงนู้นเสร็จแล้วฝั่งนี้มองหากันฟึบ เราควรจะมองไปที่น้ำ ไม่ใช่มองไปตรงนู้น เอาใหม่5 6 7ตั้งแต่ดีดแรกครับ5 6 7จะไปเป็นดาวโดดเด่นมือสูงนิดนึงน้องคิวจะไป คิว สบาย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 
หน้าหันด้วยป่ะคะ
พี่ลุงขอร้องอย่าเปลี่ยนพี่คิวเลยค่ะ สงสาร พี่ลองเปลี่ยนข้างไหมคุณพี่จะถนัดขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคิวทำด้านขวาดิ ด้านขวา5 6 7ไปจะไปเป็นดาวเห็นปะ ก็ทำได้
ไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปให้ถึงปลายทาง
ได้อยู่ รีแลกซ์ช่วงกระดูกหลังกับตรงนี้
เทคนิคเอาใหม่
แม็กอย่าสอนแม็กแม็กแม็กหยุดแม็กหยุด
รีแลกซ์ช่วงกระดูกหลังเพราะเรา มันมีวิธีอย่างนี้นะ เวลาพี่สอนพี่ก็ต้องบอกร่างกายที่มันถูกต้อง แต่การที่จะชนะเอาคนที่ร่างกายถูกต้องได้คือ คนที่มีของ inner แรง ร่างกายเขาอาจจะไม่ถูกได้แต่ตัวแบบ feel มากสายตาเราก็ไปคนนั้นนะต่อให้คนนั้นทำแบบ ถูกมากเลยแต่พอคนนึงแบบทำแบบไม่ถูกมากแต่ มันมีของจากข้างในที่แบบเขาส่งสื่อความหมายออกมาความสนุกอะ
เหมือนใครรู้ไหม
สายตาเราก็ไปทางนั้นนะ ฉะนั้นไม่ต้องคิดว่าจะต้องแบบพยายามจะตรงจนลืมแบบ
เหมือนพี่แตงกวาตอนเวิร์กช็อป
ทุกอย่างที่จะส่งออกอะ เราต้อง
ที่ตอนเต้นอะ
เอามาผสมดึงตัวเองขึ้นมามันมีความน่ารักของคนที่ทำไม่เป็นอะ
เขาเต้นผิดหมดเลยนะ แต่เขา inner มามาก
ด้วยแต่ว่า ไม่ได้ให้มองในจุดที่ว่า
แล้วต้องเราจ้องแต่เขาอะ
ก็จะทำแบบที่ตัวเองเป็น ไม่อย่างนั้นแสดงว่าเราไม่ได้คิดถึงทีมเลย
พี่แตงกวาตอนเต้นเวิร์กช็อปอะ
เราคิดถึงแต่ตัวเอง โอเคปะ
เขาเต้นแบบ
เอาภาพรวมด้วย
ผิดเยอะเลยอะ
เอาใหม่ครับดีดนิ้ว5 6 7ไปจะไปเป็นดาวโดดเด่นไม่พร้อมเอาใหม่5 6 7จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้าจะไม่ต้องร้องป่ะเอา
ไม่ต้องร้อง
ไม่ใช่ท่อนพี่พี่คิว
ไม่ต้องร้องคิว อ่ะเอาหันเอาตรงนี้ใหม่หลังแล้วมองอ่ะ5 6ไม่ต้องร้องเอามือเอาไม้ไว้ตรงข้างๆตัว เดี๋ยวพี่เข้าจังหวะให้5 6 7จะไปเป็นดาว บนฟ้าฟ้าจะไปค่อยคว้าเอามองจะดีขึ้นมากโอเค เอาเป็นมองนะเรียกว่ามองแล้วมันบังคับให้ไหล่มันแบบ
อย่าลืมมองความรักตัวเอง
มันขยับดีขึ้น5 6 7ยืนตรงๆครับปอนเอาใหม่ยืนเท่ๆตรงๆเตรียมตัวจะสนุก5 6 7จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้าจะไปค่อยคว้ามองกันมามองเออเช โอเค ปูนทำสิจะไปค่อยคว้าเอามา จะไปค่อยคว้า ยังด้วยปลายเท้าใช่ปะปอนทำสิ จะไปค่อยคว้า คนละอันปะ ยังปลายเท้าไอ้ยังโดยปลายเท้าคือ ยกส้นขึ้น ตอนนี้ปูนทำอย่างนี้เอ้ปอนทำอย่างนี้ ส้น ส้น ฉึบ ดึงดันตัวทางนี้มองหาเพื่อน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  มองหาเพื่อนทางไหน แล้วชนะหลังต้องมาทางไหน ดึงตรงนี้มา
หลังเอ็นทางนี้
นี้เรามองเหลือบคนทางนี้หลังตรงนี้ต้องโฟกัสตรงนี้เราเบรกด้วย ปลายเท้าอันนี้เปลี่ยนด้านซิไป มองไปทางนู้นอ่ะตรงนี้ไม่เห็นมาเลยมาแต่หน้าแต่ตัวไม่เห็นไปหาเขาเลย มองไปที่แม็กทำท่านี้สิ เห็นไหมตรงนี้เอาไปซิทำดิมีมือด้วย มือข้างไหนไว้ แล้วทำมันแบบ เอาใหม่
คอพี่เป็นไรอะ
ยืดตัวตามนิดนึงอย่าเอาแต่คอถ้าตัวไม่ไปแล้วคอมันจะดูเป็นอย่างเงี้ย ยืดมองในกระจกบอล ดันเอาหลังหลังพิงมาอ่ะไปด้านนึงเอาหลังพิงมาถึงเท่านี้ ขยับ
ทำไมทำเวลาเขาได้
ใช่ใช่โอเค
สองคนนี้ชุดแบบมาด้วยกันอะ
โอเคอ่ะท่อนนี้ครับ5 6 7จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามา โอเคไขว่คว้าสิไขว่คว้าอันแรกต่อไปไขว่คว้า คว้าอ่ะขอดูลายแขนให้เท่ากัน ดูซิว่ามันเท่ากับเพื่อนไหมค้างไว้ก่อนอยู่ที่ปลายเท้าเรานั่นแหละ แถวไม่เท่าที่หน้า ต่อไปเปลี่ยนทิศชึบ แขน แม็ก ทำไม แขนต่อลายกันไป เปลี่ยนทิศกลับไปเจอเพื่อนใหม่ฟึบอ้าวแล้วจะบิดทำไมแขนออก แล้วเข้าในไป มองไปทางไหน <laughs> ดีมากเปลี่ยนเข่าก่อนที่จะเจอ ต่อไปบิดตัวแล้วเปิดออก ปึ๊บคราวนี้ อารมณ์เดียวกับ